โดมไม่ใช่คนที่จะทำร้ายใคร นินไม่อยากให้โดมมีตราบาปไปทั้งชีวิตนะ หมวดจ๋าล่ะ
หมวดจ๋าไปข้างนอก แต่ใส่กุญแจมือไอ้เหลวนั่นไว้ละ เดี๋ยวผมก็จะไปคุยกับมันซะหน่อย
โดม โดมไม่ใช่คนที่จะทำร้ายใคร นินไม่อยากให้โดมมีตราบาปไปทั้งชีวิตนะ
โดมตัดสินใจแล้ว โดมจะไปให้สุดทาง
โดมจะหยุด ก็ต่อเมื่อนินหยุดใช่ไหม
สตรีมแล้วที่ Monomax เท่านั้น